ก็สาเหตุที่ผมเริ่มทำธุรกิจอยู่หลายอย่างนะครับเพราะเคยเจอปัญหาว่าถ้าทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วนะครับเมื่อเจอหนทางตันขึ้นมานะ เราก็คิดว่าจะลำบากนะครับฉะนั้นเวลามีเพื่อนฝูงใครมาชวนทำธุรกิจก็ศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ทำงานเมื่ออายุตั้งแต่น้อยๆนะครับประสบการณ์จากการทำเนี่ยแล้วก็ความที่ เป็นช่างนะครับเป็นช่างเนี่ยมันจะมีความคิดดัดแปลงหลากหลายได้ทุกอย่างนะครับแม้แต่ธุรกิจที่ทุกอันที่ผมทำเนี่ยเครื่องจักรนี่ ถ้าสามารถนำเข้าจริงประมาณ 10% เอง นะครับนอกนั้นก็จะคิดขึ้นเองอย่างธุรกิจแรกก็คือ อู่ซ่อมรถนะครับแล้วธุรกิจที่ต่อมาก็คือโรงฟอกกางเกงยีนนะครับซึ่งเป็นธุรกิจสมัยก่อนทำไม่ได้ลำบากนะครับแล้วหลังจากนั้นต่อมาก็คิดตัวที่สำหรับประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยทำให้รถเนี่ย มีกำลังมากขึ้นด้วยนะแล้วก็มี ส่วนหนึ่งคือมีใจรักกับการทำงาน ส่วนหนึ่งก็มีทำงานและเกิดความสนุกนะครับการทำงานเมื่อเกิดความสนุกแล้วเราก็สามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าด้วยแล้วก็เท่ากับสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้กับวงศ์ตระกูลนะแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวของเราเองด้วยนะครับก็เลยคิดว่าบางคนก็ถามว่าทำไมทำตั้งหลายอย่างแล้วไม่หยุด บางอย่างทำก็จนจำไม่ได้เหมือนกันว่าเราทำอะไรบ้างนะครับนะทำเกือบทุกอย่างที่คิดว่าทำได้นะเพราะทำแล้วมันเกิดความสนุกแล้วก็ยังถ้าเราทำแล้วตัวเราเองเนี่ยนะถ้าเรารวยขึ้นเราก็สามารถช่วยกับสังคมได้ด้วยแล้วไม่ใช่เราได้เฉพาะแค่ ลูกๆหลานๆหรือวงตระกูลเราด้วยนะสังคมเราก็ต้องช่วยด้วยนะ
ป๊า happy เลยเปล่า butterfly ถูกใจที่สุดแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เฮ้ยเป็นสิ่งเดียวที่ป๊ากินเกินหนึ่งคำอ่ะ สุดยอดเลยป๊า ชูนิ้วโป้งให้หน่อยสิสุดยอด
นี่
เยี่ยมยังมีอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
อย่าเซ็กซี่เซ็กซี่
อดแล้วนะชานมไข่มุกต่อไปนี้ห้ามกินนะจ๊ะ
แล้วกินอะไรได้บ้างเนี่ย
ได้
กินอะไร
งั้นป้าใครห้ามกินไม่ใช่ลูกรักแล้วใช่ไหมใครให้กินเป็นลูกรักปะนั่นแหละใครเป็นลูกรักไหน
ป๊า ไอ้ป๊า
รักมากกว่า
เออวิ่งลูกรักมากกว่าจ้ะ
ที่อาจจะขายดีก็ได้นะเพราะคนอยากกินขนมเค้ก
ได้
รสจืดๆอ่ะ ใช่ไหมไม่ได้กินขนมปังอ่ะ
ไม่แต่ว่าป้าไม่ชอบกินช็อกโกแลตนี่
ดีขนมเค้กที่ไม่ใส่แป้งแล้วไม่ใส่น้ำตาลอ่ะจะได้
ใช่ไหม
เอ๊ะ
หอมๆมามีไหม
มันยังไงวะ
ได้
ลองดู
ได้
ป้าอยากกินใช่ไหม
ฮะ
ไอดีได้แบบ
ไม่หาสูตรใหม่ๆดูนะ
ได้
ได้สูตรละ
ไม่มีน้ำตาล
ป๊าตั้งชื่อเค้กให้ดี
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวหนูคิดให้เลย
เดี๋ยวคิดเลย
ป๊าต้องชื่อว่าเค้กอะไรนะ
ฮะ
เค้กอะไรนะ
เค้กเพื่ออะไรนะ
เค้กเพื่อพ่อ
เอ เฮ้ยตลกว่ะนี่จิมมี่เอาของปามาดมปะเนี่ย
โอ้มีผู้เชี่ยวชาญมากเลยลูก
ลูกกตัญญูที่สุดเลย
มีชอบคนหัว
ก็ต้องถามไปเต่าบิน
มีชอบโกนหนวดให้ป้าเหรอ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีในโรงเรียนแล้วนะไอ้ตู้กดเต่าบิน ก็เขาบอกว่าให้6 ช้อนน่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเย็นเย็นดิเอา3 ช้อน
นะ
นะกินตอนเช้า แล้วตอนเย็นเออเคยรู้สึกเคยทำวิธีหนึ่ง
3 ช้อน โอเค ได้จ้ะ
นะเพราะมันนิดเดียวมันอึ๊ก
ได้ค่ะ
โอ้วันนั้นกินไว้
ได้ค่ะอ่ะกินไปให้หมดค่ะ
จนเสียนะ เสียแล้วมัน
แม่ฟังป้าเขาพูด
ข้นๆ เราจะกินวันนั้นเฮ้ยทำไมวะทำไมถั่วข้นอย่างนี้วะ
เสร็จ โอเคโอเค3 ช้อน
3 ช้อนอึกเดียวอะ
อึกเดียวหมดเลยนะ
ว่าจะบอกอะไรที่ลืม
กินเลยนะชงเสร็จปั๊บกินเลยนะ
เออเดี๋ยวเออ
ไม่งั้นจะโมโหอุ้ย
ไม่อยากจะลาออกจากการชงเอนชัว
คนได้กลับบ้าน
หน้าตาคนได้กลับบ้านเหรอดีใจไหมป้า
happy มาก
happy สดชื่น
เดินสบาย
โอ้โหเดินสบายถ่ายคล่อง
อืม
นี่เดินโชว์
ต้องฝึกเดิน
อืม
โอ้โหมิง
เออ
มีหมอนมีไอ้นี่อยู่อีกอันนึงไม่บอก
มีสิ ฝนจะตกด้วย
แรงนะ
โอ้ลมแรงมากเราต้องไปรถติดอยู่ข้างล่างแน่เลยป้า
อืม
อยู่ต่ออีกหน่อยไหมล่ะ
อืม
รอฝนหยุดน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
เดินรอรถไปก่อนนะ
แล้ว นี่เขารู้ยัง
เขารู้แล้วหนูเรียกให้แล้วค่ะ